แต้วโพสต์แคปชั่นวันนี้ทำแฟนคลับคิดไกลคอมเมนต์โยงถึงต้น ถึงแม้ว่าจะจบความสัมพันธ์รักอันยาวนานถึง 14 ปีมาแล้วสำหรับคู่ของแต้วณฐพรกับต้นอาร์ชซึ่งก่อนหน้านี้แต้วได้ออกมาพูดแล้วว่าทั้งคู่นั้นจบกันด้วยดี เปลี่ยนจากแฟนมาเป็นพี่เป็นเพื่อนกัน แต่ก็ยังเหมือนคนในครอบครัว และในตอนนี้แต้วก็ได้ move on และเดินหน้าใช้ชีวิต ถ่ายละครเที่ยวกับเพื่อนๆ แถมในตอนนี้แม้ยังไม่ได้เปิดตัวความรักครั้งใหม่กับไฮโซประไน แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีแล้วในตอนนี้ ล่าสุดแต้วได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมที่ตัวเองนั้นอยู่ในชุดสีขาวสะอาดตา พร้อมแคปชั่นเป็นอีโมจิคอนรูปไดโนเสาร์ ซึ่งงานนี้แฟนคลับได้เข้ามาแซวเกี่ยวกับแคปชั่นว่าไดโนเสาร์แบบน้องต้นเลย อิอิ เพราะไดโนเสาร์นั้นถือเป็นตัวแทนของหนุ่มต้นนั่นเอง